สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการแชร์ PowerPoint ในโปรแกรม Zoom มานำเสนอ รับรองว่าเทคนิคนี้จะต้องสร้างความแตกต่าง และก็ตื่นเต้นให้กับชั้นเรียนอย่างแน่นอนครับ โดยปกติแล้วเราจะแชร์ PowerPoint ผ่านปุ่มที่เรียกว่า Share Screen พอเรากดหนึ่งครั้ง เราก็จะเห็นแท็บเมนูอยู่ สอง แท็บด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือ Basic กับ Advanced โดยทั่วไปเราจะแชร์สกรีนด้วย สอง รูปแบบ ก็คือบางคนอาจจะกดที่สกรีน พอกดตรงนี้นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นทุกอย่างบนหน้าจอ นักเรียนก็จะเห็นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งไม่ค่อยนิยมทำกัน เพราะว่าอาจจะเจออย่างอื่นที่เราไม่อยากให้นักเรียนเจอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเลือกใช้วิธีกดไปที่ตำแหน่ง PowerPoint Slideshow พอกดหนึ่งครั้ง นักเรียนก็จะเห็นหน้าต่างของโปรแกรม PowerPoint เมื่อเราใช้ฟังก์ชันนี้ในการแชร์หน้าจอ นักเรียนก็จะไม่ได้เห็นหน้าเรานะครับ ก็คือจะเห็นในมุมมองของผู้เรียนผ่านโปรแกรม Zoom ทั่วๆไปนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำพวกเราทุกคนนะครับ ให้แชร์หน้าจอ PowerPoint โดยกดที่ตำแหน่งแชร์สกรีนเหมือนเดิม แต่ว่าให้เลื่อนมาที่แท็บ Advanced พอเลื่อนมาที่แท็บ Advanced แล้วให้เรากดที่ตำแหน่ง PowerPoint as Virtual Background กดหนึ่งครั้งครับ ดูซิจะเป็นยังไง พอกดหนึ่งครั้ง โปรแกรมจะให้เราเลือกไฟล์ PowerPoint ที่เราต้องการจะแชร์ หาก่อน เมื่อเราเจอไฟล์ที่เราต้องการจะแชร์สกรีนเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคลิกแล้วก็ Open อ่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเห็นไหมครับ ด้านล่างจะมีรูปเราโผล่มาที่หน้า PowerPoint นะครับ เสมือนว่าเรายืนอยู่ด้านหน้าเลย ก็เราสามารถขยายได้นะครับ อยากให้ตัวใหญ่ๆ หรือจะเลื่อนไปวางตำแหน่งที่เราต้องการจะวางได้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะควบคุม PowerPoint โดยการคลิกไปเรื่อยๆ ตามที่เราเซตค่าไว้นะครับ ก็สามารถเล่นวิดีโอแอนิเมชันต่างๆ ได้ตามปกตินะครับ เลื่อนได้นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง projectile นะครับ ก็อธิบายไปนะครับ ก็น่าจะช่วยสร้างสีสัน แล้วก็ทำให้เสมือนว่าเรายืนสอนอยู่หน้าห้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ การแชร์ PowerPoint นะครับ ที่ปุ่ม Advanced เนาะโอเค วันนี้แค่นี้นะ สวัสดีครับ